ครับก็สลามอะลัยกุมนะครับแล้วก็สวัสดีสำหรับนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆที่ติดตามบังกิ๊ฟวันนี้ออกตัวแรงสักนิดนะครับก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็เลยพานะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากินก๋วยเตี๋ยวกันครับที่ร้านนี้เลยนะครับบรรยากาศภายในร้านก็น่านั่งนะครับเป็นห้องแอร์นะครับหรือจะมีลานกว้างแบบนี้ก็น่านั่งนะครับชิลๆสบายๆนะครับสำหรับจะพาครอบครัวพาเพื่อนฝูงอะไรมานั่งกินกันเป็นแบบกลุ่มนะครับ ก็จากนั้นผมก็ได้ ดูเมนูนะครับก็สั่งไปนะครับ1ชุดนะครับสำหรับตอนนั้นวันนี้ผมไปกับครอบครัวประมาณ5คนนะครับผมก็สั่งไปแล้วก็เมนูตามนี้แหละมีตามไส้ตามอะไรก็แล้วแต่นะครับนะบังกิ๊ฟจริงๆแล้วไม่ใช่อยากกินเนื้อนะครับไม่คนเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเนื้อเท่าไหร่เพราะว่ากลัวว่าจะย่อยากอะไรประมาณนั้นแหละครับก็เลย ข้าวไปแล่น้ำนะครับที่เคาน์เตอร์น้ำนะครับก็สั่งมาเขาก็สั่งมาถ้วยนึงนะครับมุมนี้ก็นั่งสบายนะครับเป็นโซฟาหนังแบบชิวๆสบายๆนะครับผม จากนั้นนะครับนานมาแล้วนะครับผมเป็นเมนู ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์นะครับเส้นก็สั่งมานะครับแล้วแต่จะสั่งว่าเส้นนี้อะไรผือแล้วแต่ชอบลูกชิ้นพร้อมนะครับไส้อ่อนโอ้น่ากินนะครับแต่บังกิ๊ฟไม่ชอบนะครับบังกิ๊ฟไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับนี่นะครับผม มีผักอะไรพร้อมนะครับผมไม่ค่อยชอบนะครับกับการกิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ก็กินปะนันปะนันล่ะครับผมกินไปเรื่อยๆกินก็ว่าไม่รู้ว่าทำหรือก็ สั่งมาแล้วก็ต้องกินนะครับผม นั่น นะนั้นโชว์แล้วนะครับบับเข้าให้นะครับผมตามนั้นแหละครับไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะครับผมตามลักษณะที่ การกินของบังกิ๊ฟนะครับนะก็ไม่กินไม่ชอบเท่าไหร่นะ มันจับบับเข้าให้อีกแล้วนะครับผม นะครับ ก็กินไปไม่นานละครับนะไม่ที่ทำผือนะครับสั่งมาแล้วนะครับกับทีมงานเขาก็สั่งมาแล้วผมก็ต้องกินนะครับผมแต่ทำหน้าก็ไม่เท่าไรนะครับผมก็มีผักอะไรให้ด้วยนะครับ ผักก็กินกันของเขาก็หมดร้านนะครับผมบังกิ๊ฟชอบผักนะครับปกติกินข้าวกินนี่ก็ต้องมีผักเนาะนะครับบ้านเรา นี่ก็เนาะผักก่อนก็หมดนะครับดูหน้าตานะครับดูการกินของคนไม่ค่อยชอบเท่าไรนะครับ นะ สักเดียวนะครับก็จ้วงเอาจ้วงเอานะครับบังกิ๊ฟครับผมก็จ้วงมาได้ก็มีนะครับ อะไรลาวนะครับก็มีลูกชิ้นลาวแล้วครับผมไม่ชอบลาวนะครับผมก็จับบับเข้าให้อีกลาวนะครับผม กินไปพลางเอิดแล่คนอื่นพลางนะครับ บอกว่าไม่ชอบนะครับบอกว่าไม่ชอบนะครับก็
ตับมันอร่อยลูก Three, two, one.
เอาเกลียงแววแมวเลี่ยเลยนะครับบังกิ๊ฟว่าไม่ชอบไม่ชอบแล่ครับแล่ครับผลสุดท้าย ตรงนี้ก็มีนะครับเป็นบิงซูนะครับ เด็กๆก็สั่งมานะครับหนึ่งถ้วยบอกว่าสั่งคนละถ้วยไม่สั่งนะครับตกลงสั่งถ้วยเดียวแย่งกันลาวก็แล้วแต่นะครับ มีนมโรยโอน่ากินมากๆนะครับผม ครับนี่ก็สามใบเถาของผมนะครับก็ชิงกันลาวนะครับสั่งมาถ้วยเดียวเห็นว่าชิงอะไรร้อยปะว่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายก็แค่อยากจะแนะนำนะครับร้านบางร้านถ้าว่าบังกิ๊ฟได้ไปนั่งกินตรงไหนที่ว่าอยากแนะนำก็จะลงคลิปนะครับฝากติดตามนะครับทางเพจด้วยนะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ GIFT TO GOAL ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ